บางคนเขาก็ไม่ได้เรียนมา บางคนมันเลือกเกิดไม่ได้ เขาก็เลือกที่จะมาทำแบบนี้
วันนี้นะครับเรามาลงพื้นที่กันย่านใจกลางกรุง เราจะตีแผ่ให้เห็นว่า ยังมีคนที่ ทำอาชีพในมุมมืด ซึ่งเราจะมาดูกันว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไง คนไร้บ้านนอนอยู่กันเพียบเลย เมื่อก่อนมีน่าจะ ทุก100 เมตรน่าจะมีแค่หลักไม่ถึง10 คนเดี๋ยวนี้น่าจะ เดี๋ยวนี้เป็นร้อยแล้ว ดูดิว่าเรา จะพอช่วยอะไรเขาได้ไหมในขณะที่กฎหมายบ้านเมือง ยังไม่ได้รองรับพวกเขายังไม่ได้ช่วยพวกเขาอย่างเต็มที่ น้องใหม่ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
25
25เป็นของกรุงเทพไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่กรุงเทพอ๋อแล้วเป็นคนจังหวัดไหนครับ
ปราจีน
ปราจีนบุรีมาอยู่กรุงเทพนานยัง
ก็นานแล้ว
อ๋อนานแล้วนะครับมาอยู่กรุงเทพนี่คืออยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับเพื่อนๆพี่น้อง
อยู่กับเพื่อน
อ๋อแล้วทำงานตรงด้านนี้นานยังครับ
ๆไม่นาน
อ๋อไม่นานนะครับปกติเนี่ย ค่ารอบนี่ได้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ รอบละ500
อ๋อรอบละ500เวลาเจอไม่ดีนี่คือเราก็ ขัดขืนอะไรไม่ค่อยได้ใช่ไหมหรือยังไง
ขัดขืนได้ค่ะ
อ๋อคือได้นะพี่มีแบบว่าของแบบว่ามาให้ด้วย นี่ครับเวลาอันนี้จะเป็นเจลที่แบบบำรุงน้องสาวของตัวผู้หญิง แล้วก็ลดระคายเคืองแล้วก็ลดตกขาวอะไรอย่างเงี้ยเอาจะให้น้องมายเอาไว้ใช้ด้วย ครับ แล้วปกติค่าห้องแถวนี้เท่าไหร่ครับ
มันจะมี170แล้วก็100แล้วก็50 บาท
ต่างกันไหมเนี่ย50 100แล้วก็70ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
50นี่คือห้องเป็นไง
ห้องแบบ มันก็
ห้องแอร์ใช่ไหม
เปล่าห้องพัดลม
ไม่แอร์ พัดลมด้วย
แล้วมัน
โอ้
ไม่สะอาด
อ๋อแล้ว100นี่ดีหน่อย
ดีหน่อย
170นี่คือหรูหรูขึ้นใช่ไหม
ใช่บางคนเขาก็ไม่ได้เรียนมาเขา บางคนมันเลือกเกิดไม่ได้ เขาก็เลือกที่จะมาทำแบบนี้
ก็เดี๋ยวไงเราเป็นกำลังใจให้โอเคครับครับขอบคุณมากครับ คุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อวัน
เนี่ยคุณแม่วันนะครับคุณแม่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ56
56แล้วโอ้ คุณแม่วันนี่ทำอาชีพนี้มานานยังครับ
ไม่นาน
อ๋อไม่นานนะครับแล้วปกติทำงานอะไรอยู่ครับ
ค้าขาย
ค้าขายอยู่
ใช่
อ๋อปกติค้าขายอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้เพิ่งมาทำไม่นานใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ ว่า
เมื่อก่อนก็ค้าขายอยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่แถวนี้อยู่แถวนี้อยู่แล้ว แล้วแม่วันนี่ มีลูกมีหลานไหมอะไรไหมครับ
มีลูก
อ๋อมีลูกแล้วโอเคแต่ว่าไม่อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ
ไม่ได้อยู่
คุณแม่วันนี่เราอยากให้แบบว่ากฎหมายมันรองรับเรื่องคนที่ทำแนวนี้ไหม
ก็ ดีเหมือนกัน
ดีๆเหมือนกันนะครับครับเราก็พยายามตีแผ่อยู่ให้สังคมรู้ว่า
ใช่
คนที่ทำเนี่ยก็ต้องการแบบว่ากฎหมายคุ้มครองต้องการสวัสดิการอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
เออลองแม่ลองเล่าเรื่องของแม่ได้ไหม
ก่อนแม่มาที่เนี่ย
ว่าในชีวิตแม่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ยังไงดี ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีก็เลยมา
อ๋อ
แต่ว่าผ่านไปกี่ปีแบบกฎหมายก็ยังไม่ได้รองรับใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้มีคนแนะนำมาหรือว่ามาเริ่มทำกับเพื่อนๆนะครับ
ก็เมื่อก่อนเราอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนี่
ค้าขายอยู่ที่นี่
อ๋อ
หลังรัตนโกสินทร์นี่ ช่วงระหว่าง65
ปี65
ก่อน65แต่ช่วง
ก่อน65
ตั้งแต่พ.ศ. 60อ่ะ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่นี่เขาเป็น
แล้วตอนนี้
ชาวต่างชาติหรือคนไทย
แบบ ต่างชาติคนไทยครับเนี่ย
คนไทยส่วนมากจะมีแต่คนไทย
อ๋อราคามันจะมี50 100 150เนี่ยนะครับ
ใช่
อันนี้ที่เขาทำงานนี่ เยอะสุดที่แม่วันเห็นมานี่เขาอายุเท่าไหร่ครับ
อืมคนที่อายุเยอะสุดเหรอ
ใช่เยอะสุดเลยครับ
ตอนเนี้ยตั้งแต่ ป้าอยู่มานะเห็นคนแก่ตั้งแต่70 80ก็
80มีด้วยครับ
มี
80 ยังทำ
ตอนนี้เขา80แล้วคนคนนั้นอะ
ตอนนี้80 ด้วย
เราก็ยังว่าเอ้ากลับมาดูยังเอ้าเขายังทำงานนี้เหมือนเดิม ทำไมเขาไม่ไปไหนเลยนะเขาจะอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมคนที่เขาเคยทำตั้งแต่
ตั้งแต่หลายสิบปีเลย
รุ่นรุ่นรุ่นมาเขาจะทำอยู่ยาวเลย เขาไม่คิดเปลี่ยนแปลงไปไหนได้
อ๋อ
เขาเคยทำแบบนี้
80นี่ก็ยังไหวอยู่นะ
แต่อย่างแม่นี่ไม่อะไม่ใช่อาชีพ
ไม่ใช่อาชีพหลัก
อันนี้แค่ชั่วคราว
ครับ
อ๋อ
โอ้แต่ที่ 80นี่เขาก็ยังไหวอยู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ แต่ไม่รู้เขาก็คงจะแบบไปนวดนั่นแหละส่วนมากคนหนุ่มนะ จะเอาคนแก่ขึ้น
อ๋อใช่ไหมส่วนใหญ่เห็นเขาพูดกันแต่ว่าจะเป็นคนหนุ่มมากกว่า
จำ ใช่ ตอนนั้นอ่ะเขาก็เอาคลิปอ่ะเข้าไปแล้วเขาก็เอาออกเผยแพร่
แล้วปกติเวลาเจอเด็กสุดนี่ป้าเจอไหมครับ
ไม่ไม่
ไม่เจอเด็กเลยเนาะ
ไม่เจอ
อันนี้ก็เป็นสภาพห้องที่แม่วันพามาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ราคา 50 บาทนะครับ สภาพก็ตามที่เห็นเลยครับ ห้องจะมีขนาดเล็กมากๆ เดินเข้ามาก็จะเจอเตียงกับเจอหมอนเลยนะครับ ภายในห้องก็ จะมีถังขยะอยู่ที่ปลายเท้านะครับ บนเตียงก็เต็มไปด้วยคราบต่างๆ รวมถึงตรงกำแพงด้วยนะครับ ก็จะไม่ค่อยสะอาด
แม่หนุ่ยนะครับแม่หนุ่ยตอนนี้แม่หนุ่ยอายุอะไหรแล้วครับ
65
65อ๋อแม่หนุ่ยเป็นคนกรุงเทพไหม
คนเหนือค่ะ
คนเหนือเลยโหมาไกลแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนแม่หนุ่ยทำงานอะไรครับ
ฮะ
เมื่อก่อนแม่หนุ่ยทำงานแล้ว
แม่บ้านค่ะ
ทำแม่บ้านตอนนี้เขาเลิกจ้างเหรอหรือว่าไงครับ
เลิกจ้าง
เลิกจ้างแล้ว
ไม่มีงานทำอ่ะ
เรามีงานทำก็เลยแบบมาอันนี้ไปก่อนนะแต่ว่าก็แล้วแม่หนุ่ยคิดว่า อยากให้แบบว่าหน่วยงานเขาเข้ามาแบบว่าส่งเสริมแม้แบบว่ามีสวัสดิการมีมารองรับกฎหมายอย่างเงี้ยแม่หนุ่ย
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
แต่แม่หนุ่ยอยากให้มีอยู่ใช่ไหม
อยากให้มีแต่มันไม่มีอ่ะ
อืม โอเคเขากำลังผลักดันอยู่ผมก็จะช่วยผลักดันด้วยอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
ครับให้แบบว่ารองรับให้มีสวัสดิการมาช่วยเหลือคนที่ทำงานด้านนี้อะไรเงี้ย
ยารายได้ไม่มี
แล้วปกตินี่แม่คิดค่ารอบยังไง
ที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับ
รอบ400
อ๋อ400อ๋อแล้วเราเคยเจอแบบว่า ต่อราคาไหม
มีเหมือนกัน
อ๋อมีเหมือนกัน แล้วเราแบบทำงานยากไหมแบบเจอเรื่องมากด้วยอะไรไหม
มีก็มีบ้าง
อ๋อมีบ้างส่วนใหญ่
เป็นบาง
ลูกค้านี่เป็นวัยประมาณไหนครับ
ค่ะเป็นบางคน
วัยประมาณไหนครับส่วนใหญ่
วัยเธอนั่นแหละ
วัยผมเนี่ยแหละ
คนแก่ไม่มี
<laughs> ไม่มีเลย
ไม่เอา
โอ้
เขาชอบ
มีแต่วัย 30หมดเลย
ลูกวัยรุ่น 30
โอ้
ค่ะ
30เยอะหน่อย
ค่ะ
อ๋อครับครับ
คนแก่ไม่เอา
อืมแล้วอย่างค่าห้องนี่มันประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
170 101 130ก็มีมันมีหลายที่โรงแรมอ่ะ
อ๋อแล้ว
นู่นก็มี 500
แบบ อันนั้นคือแบบมีแอร์ใช่ไหมครับ
มีแอร์ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าไม่มีแอร์นี่มันมีไหม
มันมี
มีเหมือนกัน
ทุกที่
อ๋อไม่ถึงร้อยใช่ไหมครับ
ถึงค่ะ
อ๋อถึงร้อยก็
100 กว่าบาท
แล้วอย่างปกติเนี่ยถ้าไปห้องมันอยู่ไกลจากแถวนี้ไหม
มีโรงแรมแถวเนี้ย
อ๋อครับแล้วปกติแม่ทำตรงเนี้ยแม่ทำตั้งแต่กี่โมง
เพิ่งมา
เพิ่งมาไม่นานเนี่ยครับ
ล้างจาน
แล้วปกติเขาคนส่วนใหญ่ที่เขาอยู่แถวเนี้ยเขาทำถึงกี่โมงอ่ะ
สว่าง
สว่างเลยเหรอ
บางคนก็ทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
วันนั้นคืนมีลูกค้าใช่ไหม
เออเราไม่อยู่เรากลับบ้านนอน
โอ้มันมีลูกค้า6 โมงเช้าเลยครับ
ค่ะ
โอ้โห
มีทั้งวันทั้งคืน24 ชั่วโมงอ่ะ
24 ชั่วโมงด้วย โอเคครับแม่ขอบคุณมากครับครับครับ